สวัสดีครับพ่อสมชายพารวยนะครับ
สามแปดผมใหญ่มานอน
โอ้โหหลายปีเนาะ
มานุมาช่วยงานหลวงตาครับวันนี้
คิดคิด
เชื่อ
วัน
ตำรวจปี
ผู้
ที่บันทึกเทปวันนี้ก็วันที่สอง
ว่าผมใหญ่มานอน ที่แรกว่าจะลง
อ๋อ
มีนาคมสองพันห้าร้อย
น้ำตะกร้า ตะกร้าผมว่าลงสำเมืองเอาอันนี้นอว่ะเลยเอาไปบวก
หกสิบแปดนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ
เอาไปม่วงไม่ไม่ไหลเลยสิบอกมันม่วงว่ะ
คุณนายมาจากสกลนะครับ นี่กับ
ไม่ปีสองสามหาไม่ไหลเลย
ผู้กองแป๊บ <laughs> ชี
โอ้ยไม่หลายเลย
แต่สามสิบกว่าปีขึ้นหลังนี่
อืม
อันนี้ผมผมไม่เป็นตำรวจยี่ห้ายี่ห้าบวกสามสิบกว่า
ไอ้อันนี้ตั้งอยู่ประชา
ประชา
เออหมดประชา
ครับ
ตั้งอยู่
ประชันประชันพวกเราหูจัก
ประชาอยู่ยัก
ครับประชาประชัน
เออ
ประยง
เออประโยง
เสียตายเบิดแล้ว
ประชา
ตายหมดแล้ว
หลานหลานบ่บ่ตายประชา
ประชันประชันกันยังเหลืออยู่
ยัง
เป็นเป็นนั่น
เป็นนายก
เออที่ประชันนี่
เออเออ เออเออนั่นเลย
แล้วผมมาแล้วก็ อยากเป็นคนดูแลผม
พี่น้องมาพอกันแล้วครับ พี่น้อง
เช่าบ้านไหนล่ะ
ท่านน่ะหลาน
พี่น้องมาพอกันแล้วครับนี่เอาเด้อ
ประชันน่ะหลานชาย
บางพี่น้องคุยกันเด้อ
วันนี้ไปเช่าบ้านไหนล่ะเฮ้ย
ว่า
พี่น้องคุยกันนะครับ
เขาด่าให้นะผมหูจักไปที่แรกไปเช่าบ้านอยู่เนี่ย
ประชันเขาอีสุกนี่เลย
เมื่อ
เออประชันประชันชูเดช
เออสู้เด็ดละแต่ว่าอันนี้มัน
เออ
อ้าวพี่น้องมาเจอกันแล้วครับ
ชื่อสุก
พี่น้องมาเจอกันไล่หาญาติกันแล้วครับ
เออ
ไล่ญาติถึงญาติกันแล้วครับ พี่น้อง
ตายแล้ว
ไปไปแล้วมาถึงพี่น้องก็ได้ครับนี่
พระเจ้าวันพระเจ้าวันยังยังอยู่
เคย แต่ว่ายัง
แล้วก็อะไรอีกว่าประพาสก็ยังอยู่
ประภาสยังประชัน
เออ แต่ว่าชาลีตายแล้ว
เออ
แล้วก็พี่ก่อนเราตัวใหญ่น่ะตายแล้วตกน้ำตายนะ
เออ เออ
โอ้ยเราหาหากับเขาดีนะ
ปลาเออหาปูหาปลา
โอเคนะครับเชิญรับชมนะครับ
เออเขาตัวใหญ่แล้วบอกใหญ่เขาไม่เห็นไม่ได้ให้แล้วว่ะโอ้
เดี๋ยวนี้ไปทำงานก่อนนะครับ
เออ
ตายเขาก็ตายเลย ก็ไป ก็ไปอยู่ปอบหน้าคาแล้วไปตาย
เออ
ก็ไปฮะ
เออ
ก็สุยยังวะ
เออ อยู่สามปีได้อยู่บ้านม่วง
สามปีตั้งแต่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดพวกใหญ่ไป้มานอน
โอ ชาติเกษียณแล้วชาติมันก็ได้ได้ร้อยปี อืม
ที่เล็กแขกรู้จัก
อืม
พิทักษ์สิงหสุริยะน่ะ
อืม
เล็กแขกไปเสียเรา
แต่ผมมันบ่ได้ทำงานขนาดทำงานกำลังทำงานอยู่ไฟฟ้าเครื่องบุราคุณ
อายุสามปีพวกยาไปน้องน้องสนม ที่น้องลงที่แปดปี
น้องสนมใจมัน
สพน้องสนม
อ๋อ
ยี่สิบแปดปีเด้
โอ้
จากสิบปีผมเป็นได้ดาบ ผมใหญ่ไปโนนเซล่าขอนแก่น
อืม เออ
แต่สอบได้ สอบได้ร้อยปีมันลงศรีวิชัย
บรรทาสลา
แล้วก็ย้ายมาบดอน
บ้านยังก็บรรทาสลา บ้าน
อำเภอโนนเซล่า ที่เคยไปอยู่ ระหว่างเมืองพ้นกับกันไทยมีอำเภอหน่อย
เออเออคุณจักเอ้ยไป
เอออำเภอโนนเซล่าหาตำบล
อืม อืม ตำ
ตำรวจร้อยกว่าคนตำรวจหลายเด้
ตำบลน้องแปนตำบลนี้ก็แม่นหมดแหละเออตำบล
ถ้าเกิดมันจะเป็นสพเนี่ยว่างำๆเนี่ย
อืม
ผมไปรู้อยู่แต่ปีเดียว
อืม
ผมก็สอบสอบได้ร้อยแต่ผมก็มาลงศรีวิชัยเรียบร้อยปีอยู่ศรีวิชัย
โอ้
นี่ห้าห้าห้าหกลงศรีวิชัย
โอ้
อยู่สีแรกว่าผู้กองปีห้าเก้าหกสิบปีผู้กองใหญ่ไปว่านอน
เออ
ว่านอนกับมาซอยมันมวงอีกแปดเดือน ผมไปซอยอยู่มันมวงเจ็ดแปดเดือนหมดเนี่ยไปไปเป็นกอง
ลูกชายนี่ลูกชายเพิ่นเป็นทหารนี่ ว่าจะให้เขาไปพัดมีแต่ไอ้น้องเป็นตำรวจทหารข้าราชการเพิ่นบ่อยากเป็นเดี๋ยวนี้ลูกชายล่ะ
ครับผม
เออ ลูกชายอยากกลับอยากกลับแล้ว
เหรอ ใช่ครับแล้วปวด
ผมไม่ค่อยสบาย
เออ
ผมปวดฟัน
ฟัน
แม่บ้านผมก็คือกัน
ผมไม่
อืม
บ่สบายเด้เดี๋ยวนี้เราก็หกสิบปีนี้
ค่อยสบาย ผมกำลังว่าจะมาใหม่ครับจะมาเล่น
แม่บ้านก็หกสิบแล้วเด้หกสิบปีนี้แล้วก็ได้แม่บ้าน
ตามเลย อย่างแรกเนาะกินข้าวแซ่บกับสุดยอดว่า
หกสิบ เออก็เฮ็ดที่ละเฮ็ดนำ
กินเหล้าอยู่บ่ผมถามกินเหล้าอยู่บ่
บ่บ่ค่อยกินเลย
ว้ายผมเป็นนาข้างเหล้าเนี่ย
โอ้
แต่ยาผมบ่สูบ
ยาก็บ่สูบเหล้า
บ่เศร้า
ยา
ก็
จักเทื่อหลวงตา
เนี่ยก็เนี่ยน่ะนัก
จักเฮ็ดจังไดสิ
ยาเนี่ยผมบ่สูบด้วยล่ะ
นักสูบ
เศร้า
นักสูบคือหลวงตา
ผม
แล้วสูบ
เคยเคยสูบแล้วก็หยุดได้นะครับ
อืม
เข้าสูบยามาเป็นเศร้าก็ปีเนี่ย ไม่มีประโยชน์ตรงว่า
โอ้บ่มีประโยชน์เลย
เราที่มีประโยชน์เนี่ย
ประโยชน์
เออ
คุณน่ะ
หมู่พวกมากอะสังสรรค์กัน
เอา แม่นอยู่และกาทำให้เว้าเว้าแล้วเข้าตัวเองเนาะ
เว้าไป
โอ้ข้าเขาเอ๊ะเขาตัวตัวเองเบิด
เรามีประโยชน์
บัก บักเชฟพงก็กินมักกินเหล้าน่ะตำรวจน่ะเอออยู่พลงามตำบลพลงาม
อ่า บางคนเด้อพี่เด้อพี่สำเร็จบางคนนี่
เออ
เงาขึ้นไป
กินเหล้าตำรวจแต่บ่สูบยา
ประโยชน์
โอ้บ่สูบยา
นะพวกกินเหล้าเนี่ยมอนังยูหนองสนมเนี่ยกินเหล้าเก่งแข่งกับผมเลยกินเหล้าแข่งกันเลย สองคนบดสี่ขวด
โอ้ โอ
เหล้าขาวสองคนเลย
้ ว้า
พี่เสือเยอะบ่
โอ
คนไหนอายุเศร้ากว่าปีมันแข็งแรงเนาะ
้ เออ
บ่ได้กินเพี้ยวๆด้วยพี่ ขวดหนึ่งแค่เป็นสอง เป็นสองขวดน้อยบ่ล่ะ
งงโง่ดอนมันโง่
เออเป็นกะ
ผสมกระทิงแดงผสมเรียบร้อยสิบแป๊กกับ
เดี๋ยวจะไปตัดมันถิ่นได้งโง่
แบบเขาเอิ้นกัก
ไปแป๊กกับไป
เทื่อละกัก
เบิดสี่เครื่องสี่ขวดเครื่องหนึ่งเบิดสองคนน่ะเมาที่เนี่ย
ป้า
คนนั้นเป็นอายุยี่สิบสี่ยี่สิบห้าปีเนาะอะไรกันล่ะ
บักซ่าคือกันมักเมาอันตำรวจน้อย
มาก
ไป เออซ่า บักซ่า
แต่บอลตายแล้ว
ตำรวจมากเรา
นะ
ตำรวจ
บ่ตำรวจ
ตายแล้วบอล
มากเรา
มักเหล้าอีหลีตำรวจมักเหล้าอีหลี
กินเหล้าแข่งกับผมเลย
แม่นตำรวจมากเรา
อืม
ตำรวจทหารมากเราเบิด
อืมตำรวจทหารมักเหล้าเด้
แม่น
บอลตายแล้วที่กินเหล้าแข่งกับผมน่ะ
บ่
มันกินเหล้าทุกผมนี่จึงกินเหล้าขาวเนี่ย
บิ
มันเนี่ยเหล้าขาวสาโทเบียร์
อืม
กินเบิดขอให้เป็นมิดีกีขอให้มีแอลกอฮอล์หมอนั่นก็ตายหรอก
มันงอเลยละมันงอจะไปตัดทิ้งเด้
ตายแล้ว
ตายแล้วผมนี่ผมเลือกกินเด้
เออกินได้กินได้
ได้อันเดียวได้ อ๋อ
เหล้าขาวอย่างเดียว
ได้อันเดียว
เหล้าขาวเบียร์กับเบียร์ซ่าผมสองอย่างผมเนาะ
เนาะ
เบียร์ซ่าถ้าบ่กินเบียร์ก็
ตัดลงกินซะงอๆตัด
กินเบียร์ซ่าถ้ากินก็กินเหล้าขาว
คันคันกินลาบ
หมอนั่นสาโทก็กินเหล้า
คันกินลาบก้อย
แต่ว่างามด้วยละงอ
ดองยาก็กินหมอนั่น
คันกินลาบก้อยก็เอาอัน
เหล้าขาวเป๊กสองเป๊ก
เออนั่นแซ่บมันบ่
เนี่ย
ถ้าบ่ถ้าบ่เป็กกินเขาบ่แซ่บ
เนี่ยครับ
เฮ้ย
ไปแต่
เอาละครับเดี๋ยว
เออครับ
หลวงตา
ขออนุญาต
ครับครับครับเอาโชคดีโชคดีเด้อ
นะ
ครับก็จะมาเล่นกันใหม่ครับ
ค่อยไปค่อยมาเด้อค่อยไปค่อยมาเด้อ
ครับผม
ค่อยไปค่อยไป
ไป ก็จะเจอกันไหม
เออ อืมอืม
มากับพี่แล้วมานอนพี่แล้วห้องอ้อมน่ะนั่งเพชรได้สิ
ค่ะ
เออ
อ้อมแล้ว
โอ้โชคดีเออค่อยไปค่อยไปละนี่ไหน เออ
อืม
รับรถลาดลงตายครับ
ไป
เออ
เมื่อไรตัวที่มานอนวัด
มาใหม่ครับครับ
อ้อมดีแล้วมาเพราะเขาควรแล้วนั่งเพชร
โอ้
ครับ
แม่นอยู่ค่ะ
แล้วเลยบัดนี้
อันนี้ก็มีประตูปิดเนาะ
เออ
ร้อยกว่าโลเลยครับอันนี้ไปสกล
กลับแล้วเด้อเดี๋ยวสิโทรหา
ร้อยสิบเก้า
ครับไปครับสองร้อยเกือบสามเกือบสองร้อยห้าสิบโล
งานตรงนั้นได้นะ
เออ
บอกเลยแน่ละเมื่อ
ร้อยสิบเก้ากิโล
ครับ
เออ
ไปแล้วครับพี่แล้วเจอกันครับ
อ่าครับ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 โชคดีนะ
ครับ
เอาอัน เออโอเคโอเค
ไปแล้วสมชายพารวย
ครับ
เออ
ครับก่อน
เออ เออเออ
นั่นห้องเพื่อน ห้องเสือสีส้ม
บ่ขายไอศกรีมบ่รวยเลยขายไอศกรีมเลยยังรวยเอ้ย
โอเคไอ้ เดินทางปลอดภัย
ไอ้ตัวไอ้ไอ้เดือน
เออ
ไอ้ไอ้คือเราก็เกิดก่อนนะ
ไอ้เดือน
เออ
ไอ้ก็เดือนหนึ่ง
ครับ เดินทางไอ้เข้าแหละ เดินทางปลอดภัยครับวันหน้ากับมันได้เข้าแหละคนมัน
โอ้ยบอกกันหลายคนว่าได้ทำงานนี่ ป้าก็จักสินั่นจังได หิวข้าวก็สินั่งโจโลอยู่บ่จัก โทรศัพท์จักดังบ่ดังเด้อบัด เดี๋ยวสิโทรถามหาเพิ่นอยู่นี่
ใหญ่บ่
ย้ายแล้วบ่มีใครเฮ็ดให้กิน
เออเอาบุญฝากเหล้าจ้ะ
เพราะว่า เพราะว่าน้ายากนะ
บุญฝากเหล้าจ้ะ
โทรถามเดี๋ยวนี้ล่ะ ไอ้จิ๊กอยู่บ่ ไอ้จิ๊กอยู่กับไอ้จิ๊กละเฮ็ดให้กิน คนไทย คนเฮาโอ้ เพิ่นนี่สังคมดีอยู่
ได้เงินน้ำโม่ใส่หลายพวกนี้
นะ
ถือเลขน้ำโม่หลายพวกนี้
เออ สู้ชีวิตไปเรื่อยๆล่ะคนเฮา
มันบ่เป็นตะนางจะอยู่แล้วอีเพชรมันปวดแขว
เออ
มันปวดแขวเด้น่ะ
เออ
พันบวกพันมันเจ็บแขว
ใจบ่ดีแล้วเจ็บแขว
เด็กหน่อยเนี่ยตีประตูสองเอาเมซัดสาม รับกันไป กำลังนกมาฉันนี่เฮ้ย
ใส่ให้แล้วกัน
เอาสู้มูกินไหม
ครับ
น้ำ
ครับผม
มะพร้าวนะ
ครับ เราจะรังนกน้ำเปล่าบ่
เปล่ากับมาเลย
ครับ
ยามแล้วจังยกมาไปที่มองนาทางรถเข้ามาเกี่ย ให้เขาหนึ่งนะ
อ๋อ
มาลูกละนาดเขาเขา
เดี๋ยว
แล้วแล้วก็เนี่ย
ครับโอเค
มันสู้มูกินแม่นี่ไหม อืมเย็นแห้งครับ
ผมว่าซื้อน้ำแข็งมาใส่เศร้าบาท
ซื้อแล้วบ่ใช่
แล้วตักให้แล้วบอกเงิน น้ำแข็งอัน คนนายอย่างก่อนนายสามบอก
ไอ้ อีซ้ำบ่
โอ้ยสามบอก
ครับ อืม
โอ้
เพิ่นเอาคิดค่าราคาเอ็มร้อยครับนี่
หลานสาว
ว่าเอาน้ำแข็งมายี่สิบบาทแล้วว่าขับไปโหลดก็เอาเงิน <laughs> เอาเพื่อพลังพลังนก
สิไปหาตัดไม้รุ่นนี้มาใส่
หาเบิ่งในป่าแห้งหลายบนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดเดี๋ยวขอดิ
บ่เฮ็ดให้มันแล้วเบิดตัดเบิดแล้วจังหาไหม
เอาด้วยหน่อยเนี่ย
เอาหมูนี่เห็นหมดก่อน
ได้ตัดมาตัดถิ่มได้ต้องเฮ็ดให้เบิดน่ะ
เอ้ยหมดก่อน
เออเออง่ายก็ต้องเอาเอามันเบิด
เออนี่ก็ต้องเอา
บ่ตายทั้งหมดก่อนค่อยไปเคลียร์มาใหม่
โอ้โทรศัพท์
เห็นมันงามแล้วก็จะเป็น เพิ่นอยากเอาให้มันงามเบิดนะว่าหน่อยเบิด
แม่นละป่วยบัด ในเมื่อแล้วบัดจังได๋ก็ได้เมื่อครับ
ไปยัง
บ่มีอะไรแนวกินให้ได้ยากแล้ว
บ่บ่ว่าดอก
โทรศัพท์
เมื่อก็เมื่อตัว
อันนี้
ว่าแต่ตานี่อย่าเมื่อแต่ตานี่อย่าตลาดอย่าเมื่อ
โอ้ยเนาะ ขาดขาดเขินยังก็บอกเด้อ อันเรื่องไม่บ่ต้องห่วงสิแก้มาเลยนะ
เออบ่ยากดอก
เขาสวนตีมาเลย
ตัวนั้นคำๆยังตีแต่ห้องห้อง
ตีตีทาบเลยเด้อเอาที่ไปแล้วก็ตีรถ
ตัวต้องคน
ขาดเขินแตะปัจจัยละหาเอาหินมาลงอยู่จักสี่ห้ารถ
เอาพูดตอนแรกยังตีมันมันเย็น ยังตีเหาะเย็นเลยนะ ตอนแรกยังตีตัวไหนมันเลี้ยวแรงใจ
บ่ให้มันแดดมันตกก่อน
เออนั่นละ
มันร้อนแดดเหงา
โอ้ โอ้แม่ดี
คนมีอีกแค่กันบ่หลวงพ่อ
เอ้ยเอาน้ำเพิ่นเดี๋ยวไว้ก่อน
คือบ่อน้ำมันนะ
พ่อใหญ่
เออ
เอาค้อนไว้แน่จัก
เดี๋ยวใส่เพิ่นเอาไปให้ดอก
บอกว่าเอาไว้นี่ก้อนก็ได้ละบ่มีค้อนตอกนี่มา
เออผมมีคนตอบนะ
ยืมค้อนไว้ก่อน
เอาเฮ้ย เฮ้ย
ครับ
ผมมือให้ย่าเรากินได้กินนั่น
เอออยู่กับปูนี่ละแม่
อ่ะก่อนมา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพอเมื่อผมกำลังเมื่อนี่นี่กำลังแก้ไม่มานี่ให้หมดนี่
ก่อนมา
เออเออเอออยู่ในปูในปูอยู่ ไปไหนก่อนแม่ เออบอกแบบนี้อยู่หันละเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกำลังเมื่ออยู่จะบอกปัญหาเลย ฮะ ไอ้เขา เขาไปฮะเขาไปแล้วบ่
ฝ่ามือได้เพิ่นให้เลย ขาดตอนนี้เจ้า
ตอนนี้
มันก็อยู่วัดนี่แล้ว
เมียเพิ่นให้บ่
อ๋อ
แล้วอยู่ไหนเดี๋ยวนี้
เอาไปเดี๋ยวนี้
แล้วอยู่ไหนเดี๋ยวนี้ บ่บ่บ่เดี๋ยวโทรหาโทรหา โอเคโอเคเดี๋ยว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 ขอโทษ
มันมีครูมีที่มัน เบิ่งไปผู้เดียวมันลำบาก
ขอโทษหาเราแล้วปะ
เออเบิ่งเอาสิ
ผู้บ่สำบายก็ต้องดูแลเขาเลย
เออ
แม่นบ่ล่ะ
เมียน
แล้วเจ้าจะเอาเด้อ
บ่บ่เอาดอก
มันยาก
บ่เอา
ที่มา ปฏิบัติธรรมนำหลวงตาเพิ่น
อืม เอาก็เอาแค่ คนคุยซื่อนี่แหละ เอาคือสิบ่ได้เชิญเขาเจ้าดอก
เฮ้ย
<laughs> บ่ได้มีผู้คุยปรึกษานี่ซื่อนี่แหละ
Yeah, ไอ้ปฏิอ่ะพุทธาพุทธา
ตัวนั้นเอาตั้งดีๆเลยตัวโปโลทั้งตัวเอาลงตั้งดีเลย
พุทธาปะเลอ่ะ
ตัวตัวตัวตัดหินนี่นะ แต่ได้ยัง
ครับ
เอาเอามาลงที่ดินที่เราตัวนี้
ฮะ
อืม
อ๋อปฏิบ้านบอกโอเคโอเคโอเค after after ว้า you know สว่า ไว้ไว้ไว้โอเคโอเคโอเค I โอเค I
ฮู้บ่ล่ะโอเคภาษาหยังอ่ะ
now now โอเคบ้านนะโอเค
ภาษาโอเค
you stand by อ่ะ
ภาษาไทยมันว่าแมนกับบ่แมนได้โอเค
โอเค โอเคโอเค โอเคโอเคโอเค โอเค ไอปฏิบ้านโอเค
ธรรมชาติ
โอ้ยฝรั่งมาหา
โอ้สภาพเพิ่นเว้าเคละแม่เนาะ
เพราะโอเคนะฝรั่งมาหา
โอ้
ฝรั่งมาหาบ้านนี้ละบ่เห็นข่อย
หาโอน โอนตังค่ารถไปเลย ค่ามอเตอร์ไซค์ไปเลย ใช่ อืม
ตะปูสองตะปูสามไปนำ
อืม
ตัวใดใหญ่จังเอาตะปูสามตัวใดน้อยเอาตะปูสอง
เออตีเฉลี่ยใส่กันเอาอันนี้หน่อยกับสอง
สลับ
อันนี้กับสาม มันก็เห็นมันสมเนื้อสมนั่นกันยังแม่น น้ำไม่ไม่
น้องตาครับตีสุดเลยบ่หรือหมองนี้เสียตะปู
บ่แล้วประตูเฮาอยู่ แขกมานะเฮาก็เขามาได้
เออเพิ่นเฮ็ดประตูเขาผม
ประตูเขา
มันแขกให้ตาแขกเฮ็ดทั้งนั้น
ดอกมันแล้วได้เจ้าทั้งนั้นข่อยสิแล้วได้นี่
เออไปโดนนั้นไปซีเรียสแล้วนะ
เออ มันลง
โอ้ แล้วคันคันไม่บ่พ่อบอกโทรบอกเด้อ
เออสิโทรบอกดอก
เออครับ
เออครับผม ไปเล็กน้อยเด้อมาหัวลม ไปเล็กน้อย เออ เออถอยไปเพื่อทั้งเดินหน้าถอยไป
หมื่นไหมจับไม่ไหม
เดินหน้าถอยไปเดินไป
หมดหมื่นไหม
เออเดี๋ยวเขาจะดึงขึ้นมาเลยแบบนั้น ตีมันแหน่ก่อนเนาะตีแหน่ไม่ตี โอเค มันบ่ถือไม้เนาะบักจุ่มเอ้ยตีไม้เนาะ โอ้ย มันจะ ตีแล้วสักคน
ตัวสองมันสิ แหน่บ่ล่ะ
เอ้ย ง่ายเลย